วันนี้กินเที่ยวกับต้อมพามาก๋วยเตี๋ยวริมวังตามน้องจอมเข้าไปด้านในได้เลยนะจ๊ะ นี่ บรรยากาศภายในร้าน โอ้โหร่มรื่นนะจ๊ะ แล้วก็มีโซนให้เลือกนั่งหลากหลายมาก วันนี้เราขออนุญาตนำทุกท่านเข้าไปด้านในเลยตะแนว เป็นยังไงบรรยากาศเลิศมาก แล้ววันนี้เราสั่งมาทั้งหมดสองชาม ชามแรกจะเป็นหมี่เหลืองน้ำต้มยำนี่ สีสันหน้าตาจัดจ้านน่ากินสำหรับชามนี้ของต้อมจะเป็นเส้นเล็กแห้งต้มยำก็จะไม่มีน้ำนะจ๊ะ น้ำขลุกขลิกก็ก็จะใส่นะ เส้นเล็ก มีหมูแดง มีหมูสับ มีเกี๊ยว มีลูกชิ้น น่าทานมากๆ เอ้า ขออนุญาตไปทานก่อนนะจ๊ะสำหรับพิกัดนะ อยู่ตรงอำเภอวังทอง พอถึงสามแยก อ่า สถานีตำรวจ เลี้ยวขวา ข้ามสะพานแม่น้ำเสร็จแล้ว ยูเทิร์นกลับรถมาเลย ลอดใต้สะพานมาตรงไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวริมวังอยู่ทางด้านขวามือ มาทานกันได้จ้า
กด subscribe กดกระดิ่งไม่พลาดทุก อี พี จ้า